มาดูดวงรายวันของวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับ วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ปีเถาะนะครับ วันนี้สีที่ประจำวันก็คือสีม่วงนะครับ แต่สีที่โดดเด่นทางด้านโชคลาภเลยจริงๆก็คือสีฟ้านะครับ สีที่นะครับห้ามใช้วันนี้ก็คือสีเขียวนะครับผม เอาละครับนะฮะอาจารย์จะใช้ไพ่ชุดนี้นะครับ The Neo Rider Collection Tarot นะครับ ในการเช็คไพ่นะครับ เช็คว่าใครนะครับ คนที่เกิดวันอะไรดวงคุณจะเป็นอย่างไร แก้ไขอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มและ TikTok นะครับ กดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้กับเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจและรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบหรือคนที่เพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับนะติดตามโปรไฟล์ของอาจารย์ และ channel ของอาจารย์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อทาง inbox สอบถามรายละเอียดนะครับ ในทุกๆแพลตฟอร์มได้ได้เลยนะครับผมส่วนคนที่ชมทาง YouTube นะฮะคุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวและสอบถามรายละเอียดที่ inbox ของเพจได้เลยนะครับผม นะครับอ้าวสาธุสาธุสาธุนะครับพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด นะ ใครที่ดูจนจบขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับสมหวังในพรทุกๆประการนะครับ อาจารย์จะเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่สามเหรียญวันนี้นะครับ การทำงานของคุณนี่คุณทำงานเยอะนะนะครับ โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าคุณเป็นคนขยันมากบุกสู้และลุยไปทุกที่แต่ว่านะครับ นะมันอาจจะได้แบบ คือทำแล้วผลลัพธ์มันอาจจะได้ไม่เยอะนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าเรามองถึงอนาคตมันก็โอเคนะครับ หรือคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้ากินเปอร์เซ็นต์คนนี้จะดีมากๆการเงินครับวันนี้นะฮะจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะฮะ นะรายรับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับโชคลาภอาจจะพอมีบ้างสุขภาพนะฮะให้ดูแลในเรื่องของอ่าการทำงานหนักนะครับแล้วก็บำรุงกันด้วยเนาะคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนแอบมารักแอบมาชอบนะครับแต่ตัวคุณเองมักจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะ คนที่มีคู่ครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งนะครับหรือว่าการที่ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอพรจากพระแม่ลักษมีเทพีแห่งความร่ำรวยครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Fool นะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นถือว่านะฮะ happy ไปเรื่อยๆนะครับนะยังไม่ โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับส่วนคนที่ยังตกงานอยู่ก็ยังไม่ได้งานนะครับนะใจเย็นๆนะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับนะสมัครงานไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับการเงินวันนี้ดูชิลๆนะครับนะเก็บเงินไม่อยู่เลยนะครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการมึนๆหัวนะครับนะเวียนหัวบ่อยๆนะครับเนื่องจากการพักผ่อนน้อย คนโสดนะวันนี้คุณยังไม่ปักจิตปักใจกับใครเลยอะนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักคุณดูเบื่อๆเนาะคุณอยากจะแบบไปผ่อนคลายบ้างนะฮะมันเครียดเหลือเกินปัญหาในครอบครัวนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับ ปางขี่หนูจะดีมากครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่สี่เหรียญนะครับกิจการของคุณนะครับวันนี้เนาะทำงานหนักเลยอะนะครับเหนื่อยมากนะครับนะอันนู้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำงานมาเยอะเลยนะครับในวันนี้เนาะนะครับก็วางแผนดีๆกันแล้วกันนะครับการเงินครับวันนี้คุณมักจะเครียดในเรื่องปัญหาการเงินนะครับเพราะว่าบางทีนะฮะ ให้ใครหยิบยืมไปแล้วก็ไม่ค่อยได้คืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุขภาพนะให้ดูในเรื่องของอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับความเครียดเนาะคนโสดครับวันนี้นะฮะ มักจะมีคนให้คุณได้เลือกเนาะนะครับแต่คุณก็ไม่อยากเลือกอ่ะคุณอยากคว้าไว้ทั้งหมดเลยใจเย็นๆนะนะครับค่อยเป็นค่อยไปครับนะคนที่มีคู่ครับวันนี้นะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะครับอย่ามโนไปเองนะ มีอะไรก็คุยกับแฟนคุยกับคนรักของคุณจะดีกว่านะครับนะชัดเจนกว่าอย่าคิดไปเอง ขอพรขอโชคลาภวันนี้ให้ขอกับองค์พระพรหมเทพหรือว่าพระพิฆเนศครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่อัศวินถือ เหรียญนะครับกิจการของคุณในวันนี้นะฮะต้องคิดให้หนักเลยนะฮะต้องมีการวางแผนอย่าเพิ่ง ลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะครับวันนี้เป็นช่วงของวันที่ต้องวางแผนต้องใคร่ครวญต้องทำให้ดีๆนะครับในกิจการนั้นที่ทำอยู่แล้วจะดีนะครับ การเงินนะฮะวันนี้จะมีโชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอย่างเช่นพระเจ้าตากสินมหาราชท้าวเวสสุวรรณอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็เงินนั้นจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ได้เยอะแต่ก็มีนะครับ สุขภาพครับวันนี้นะฮะให้ระวังในเรื่องของการปวดหลังปวดเอวนะครับนะก็ดูที่หนึ่งกันแล้วกัน คนโสดครับวันนี้ความรักคุณยังไม่ปักใจที่จะเลือกใครเข้ามานะครับ คุณยังต้องดูดูต้องต้องพิจารณากันก่อนนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ นะดูคุณนิ่งๆในความสัมพันธ์เพราะว่าอะไรนะครับบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยๆกับความสัมพันธ์แต่ว่าก็ยังไม่ได้อยากเลิกกันนะครับอยากไปต่อนะแต่กำลังมองหาทางแก้ปัญหา วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณครับชีวิตจะเริ่มดีขึ้นนะครับของพุธกลางวันพุธกลางคืนก็เช่นเดียวกันนะครับให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ โอเคได้ไพ่ราชินีถือดาบนะครับนะวันนี้ปัญหาของคุณมันก็พอสมควรนะครับนะในกิจการนะแต่ว่านะคุณต้อง อย่าทิ้งปัญหานั้นเอาไว้นะครับต้องแก้โดยด่วนนะครับแล้วงานมันก็จะไปได้นะครับการเงินนะครับในช่วงนี้นะต้องเหนื่อยอะต้องใช้ความสามารถอะโชคลาภไม่มีนะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้ก็ดูในเรื่องของความเครียดนะฮะการใช้สมองเยอะนะครับเนาะ คนโสดนะครับวันนี้ความรักคุณยังปิดใจอยู่เลยยังไม่เปิดให้ใครเข้ามานะฮะนะฮะคนที่มีคู่นะฮะวันนี้ปัญหาจุกจิกในความรักของคุณนั้นนะฮะเชื่อว่าคุณแก้ไขได้นะครับแต่ว่าต้องคุยกันให้มากที่สุดนะครับผมวันนี้นะ ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับพระแม่ศรีอุมาเทวีครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่สี่เหรียญอีกแล้วนะครับกิจการของวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าคุณมักจะคิดเยอะนะฮะจะทำอะไรก็คิดนู่นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำแต่ได้แต่ความคิดยังไม่ได้ลงมือนะครับอาจารย์ว่าทำในสิ่งที่มีก่อน นะอย่าเพิ่งไปทำอะไรเยอะนะครับ การเงินครับวันนี้นะฮะมักจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ต้องลงมือนะครับโชคลาภยังไม่มานะครับ สุขภาพครับนะระวังเรื่องของความคิดความเครียดอาการชาตามปลายมือปลายเท้าครับ คนโสดนะครับวันนี้ความรักของคุณยังไม่ดีเลยนะครับ นะบางทีบางครั้งต้องระวังเรื่องการสื่อสารเรื่องการพูดจานะฮะ <laughs> คนที่คุณรักอาจจะ ไม่ชอบคุณได้ถ้าคุณแบบไม่แคร์ใจเขาอะนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้นะฮะให้ระวังการพูดคุยการทะเลาะหรือความขัดแย้งเพราะคุณเป็นคนที่อีโก้สูงพอสมควรเนาะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับ อาองค์พระพิฆเนศครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ The Hermit นะฮะกิจการของคุณในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่านะมาเริ่มดีแล้ววันนี้ ทำบุญนะครับนะ สวดมนต์ไหว้พระด้วยนะครับนะวันนี้นะกิจการมีการเริ่มต้นที่ดีคนที่ตกงานก็จะได้งานนะครับ คนที่จะไปทำงานต่างประเทศก็ต้องบอกตัดสินใจได้เลยนะครับผมไปแล้วดีแน่นอนนะครับ การเงินครับจะได้ โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอนะครับนะวันนี้จะโชคดีมากๆเลย สุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของอาการ เจ็บป่วยที่มาตามอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือโรคเก่าๆคนโสดครับวันนี้ความรักนะครับคุณ ยังขออยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ ยังไม่เปิดใจนะครับนะอยู่เฉยๆสบายๆก่อนนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้นะคุณอยากจะปลีกวิเวกเหลือเกินนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ความรักมักจะไม่ค่อยได้ดังใจนะครับ แต่ขอให้อดทนนิดนึงครับ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พ่อปู่ฤาษีนะครับ ที่คุณนับถือนะเลยก็พระภูมิเจ้าที่ด้วยนะครับ จะมีโชคลาภครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมจนจบนะครับ ใครชมจนจบขอให้โชคดีมีความสุขร่ำรวยอย่าลืมไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ อย่าลืมไปทำบุญนะฮะด้วยหลอดไฟแสงสว่างนะครับ วันนี้วันเสาร์ธาตุไฟนะครับ จะต้องเติมไฟนั้นให้เป็นไฟที่ดีไฟสว่างไฟนำทางชีวิตครับผม วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ